บางครั้งเราอยากเป็นคนใจเย็นเสมอ แต่โลกจริงกลับชวนให้เดือดปุดๆได้ทุกเมื่อ ตั้งแต่รถตัดหน้าในยามเร่งด่วน อีเมลสั้นห้วนที่เหมือนตำหนิทั้งที่เราตั้งใจเต็มที่ ไปจนถึงคำพูดไม่กี่คำจากคนใกล้ตัวที่แทรกซึมเข้ามาเหมือนหนามเล็กๆคมกริบ ความโกรธจึงมักถูกเข้าใจว่าเป็นศัตรู เป็นสิ่งต้องห้าม เป็นไฟที่ถ้าเผลอมองก็จะไหม้หน้า ทว่าแท้จริงแล้วในทางธรรม ความโกรธไม่ใช่ตัวร้ายที่ต้องถูกฆ่าทิ้ง หากเป็นครูที่โผล่มาเมื่อถึงเวลา ให้เรารู้เท่าทันและเรียนรู้วิธีถือไฟโดยไม่ให้มือพอง ความโกรธไม่ใช่สิ่งต้องห้าม แค่ต้องรู้ทันก่อนมันเผาใจ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกครั้งที่โกรธคือจังหวะทองของการฝึกใจ ความโกรธเกิดอย่างไร หากมองด้วยแว่นธรรม เราจะเห็นกระบวนการเล็กๆที่เกิดเร็วมาก ราวกับสายฟ้าผ่ากลางอก เริ่มจากผัสสะ คือการกระทบของตา หู จมูก ลิ้น กายใจ แล้วตามมาด้วยเวทนา ความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย ถัดจากนั้นคือสัญญา เราตีความ เราติดป้าย เราระลึกความจำเกี่ยวกับเหตุการณ์คล้ายๆกันในอดีต แล้วสังขารก็เริ่มนวดปั้นความคิด ความเห็น การคาดคะเน การซ้อมเถียงในหัว และในชั่วพริบตา วิญญาณก็ไหลตามเป็นกระแสอารมณ์ ทั้งกายทั้งใจ เราเริ่มหายใจถี่ขึ้น ไหล่เกร็ง ขมับตึง หน้าอกแน่น โลกทั้งใบ หดเหลือเพียงเรื่องเดียว คนคนนั้นทำกับฉันอย่างนี้ได้อย่างไร นี่แหละคือ ความโกรธในฐานะกระบวนการ ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ฉันผู้เป็นคนขี้โมโห แต่เป็นเพียงเงื่อนไขหลายชั้นที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ถ้าเราเห็นทัน เราไม่ต้องเป็นนักโทษของมัน ปัญหาของความโกรธไม่ใช่การเกิดของมัน แต่คือความไม่รู้ทัน เราเผลอเชื่อเรื่องราวที่ความโกรธเล่า เราเผลอเชื่อว่ามีฉันที่ถูกกระทำและเขาที่ชั่วร้าย สมองจึงรีบสรุปให้เร็วที่สุดด้วยท่าทีต้องปกป้องตัวเองเดี๋ยวนี้ และเมื่อใจเข้าสู่โหมดสู้หรือหนีคำพูดที่ไม่ควรพูดก็พุ่งออกไป การตัดสินใจที่ไม่ควรตัดสินใจก็เกิดขึ้น ภาพรวมกว้างๆของความเป็นจริงหายวับ เหลือแต่จุดเล็กๆที่เดือดพล่าน ตรงนี้เองที่สติคืออาวุธลับของคนไม่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ สติไม่ได้ทำให้ความโกรธหายวับ แต่ทำให้เราไม่หลงตาม ทำให้เห็นว่าขณะนี้กายเป็นอย่างไร ใจเป็นอย่างไร คิดอะไรอยู่ รู้ทัน แล้ววาง ไม่ตาม ไม่ต้าน ไม่ผลัก ไม่ดัน หลายคนพยายามกำจัดความโกรธด้วยการกดข่มเสมือนเอาฝาปิดหม้อที่กำลังเดือดจัด ปิดแน่นเข้าไว้ แล้วหวังว่าไฟจะดับ ความจริงกลับตรงข้าม ยิ่งปิด ยิ่งดัน ยิ่งกด ยิ่งเดือด หม้ออาจไม่ระเบิดวันนี้ แต่ไอน้ำอัดแน่นอยู่ข้างใน รอหลุดออกมาในรูปแบบอื่น เช่น ปวดหัวเรื้อรัง ปวดท้อง กระวนกระวาย นอนไม่หลับ หรือระเบิดใส่คนที่ไม่เกี่ยวข้อง การฝึกตามทางธรรมไม่ใช่การปิดหม้อ แต่คือการลดไฟ เปิดฝาให้ไอร้อนระบาย และยืนอยู่ข้างๆอย่างรู้ตัว เราทำได้ด้วยการกลับมาอยู่กับลมหายใจ ให้ลมเข้าออกเป็นเชือกเส้นเล็กๆ ผูกใจไว้กับปัจจุบัน ลมหายใจยาวๆ ช้าๆ เห็นหน้าท้องพองยุบ เห็นอกขยายหด เรารู้ว่าตอนนี้ไหล่ตึง กรามเกร็ง มือกำแน่น เราคลายทีละนิด พูดกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือความโกรธ ไม่ใช่ศัตรู นี่คือพลังงานร้อนในกายใจที่กำลังมา เดี๋ยวมันก็ไป แค่เท่านี้เรายืนอยู่ข้างเตาได้โดยไม่ไหม้ บางครั้งความโกรธไม่ใช่เปลวไฟที่ลุกพรึบในทันที แต่มาในคราบควันจางๆ ล้อมอยู่รอบตัว รู้สึกขุ่นๆ งุนง่าน เบื่อหน่าย หงุดหงิด กับเสียงคนเดิน เสียงช้อนกระทบจาน หรือแม้แต่อากาศที่ร้อนเกินไป นี่คือความโกรธแบบละเอียดที่เรียกว่าปฏิฆะ แฝงตัวอยู่ในความไม่พอใจเล็กๆ ที่สะสม เมื่อไม่รู้ทันก็พอกพูนแล้วปะทุในคราวเดียว ทางออกจึงไม่ใช่รอให้ไฟลุก แต่คือการดูแลควันเสียตั้งแต่ต้น สังเกตว่าขณะนี้ใจเราไม่ชอบอะไรอยู่บ้าง เราอยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจหรือไม่ เมื่อเห็นความอยากคุมควบ เราก็ยิ้มให้มันเล็กๆ วางความอยากให้โลกตรงกับภาพในหัว แล้วขยับกายเล็กน้อย หายใจยาวๆ ดื่มน้ำหนึ่งอึกให้กายเย็นลง ใจที่อ่อนโยนกับความไม่พอใจเล็กๆ จะป้องกันความโกรธใหญ่ๆได้ เมื่อโกรธคนอื่น เรามักลืมว่า คนคนนั้นก็อยากพ้นทุกข์เหมือนเรา เขาอาจกำลังถูกความกลัวบงการ ถูกความไม่มั่นคงในใจ พาให้ทำร้ายคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว ลองวางมือไว้ที่หน้าอก แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันสงบ ขอให้ฉันเข้มแข็ง จากนั้นหันใจไปทางเขา ขอให้เขาปลอดภัย ขอให้เขาสงบ ขอให้เขาเข้มแข็ง การเจริญเมตตาไม่ใช่การยอมแพ้คนพาล แต่คือการคืนความเป็นมนุษย์ให้กันและกัน ขณะที่ยังคงขอบเขตที่เหมาะสม เมตตาทำให้ไฟลดกำลัง เราจึงมองเหตุการณ์ได้รอบด้านขึ้น เห็นทางออกเชิงสร้างสรรค์มากขึ้น และกล้าที่จะพูดความจริงโดยไม่ทำร้าย แต่การมีเมตตาไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมทุกอย่าง ตรงกันข้าม บางครั้งเมตตาที่แท้ คือการตั้งขอบเขตอย่างสุภาพและชัดเจน เราไม่ต้องโวยวาย เราไม่ต้องประชดประชัน เพียงสื่อสารด้วยสติและปัญญา เช่น ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมคุย ขอเวลาสงบใจ สิบห้า นาที แล้วเรามาคุยกันใหม่ หรือฉันไม่โอเคกับการพูดในน้ำเสียงนี้ ขอให้เราใช้คำที่เคารพกัน คำพูดเช่นนี้ต้องอาศัยใจที่มั่นคงกว่าความโกรธ ไม่ใช่ใจที่ขรุกรุ่นไปด้วยมัน เมื่อใจตั้งมั่น เราจึงใช้ปัญญาชี้ทาง ไม่ใช่ใช้อารมณ์ลากคนอื่นให้ตกหลุมเดียวกับเรา ในชีวิตประจำวัน ความโกรธเจอเราในหลายฉาก ฉากแรกคือบนถนน รถตัดหน้า เราใจสั่น มือกำพวงมาลัยแน่น เสียงในหัวเริ่มด่าเป็นชุด ลองปล่อยมือจากพวงมาลัยเพียงวินาที คลายกราม ผ่อนไหล่ แล้วหายใจยาวๆสามรอบ รู้สึกการไหลเวียนของลมที่ปลายจมูก รู้สึกเท้าที่เหยียบคันเร่ง รู้ว่าเรากำลังขับรถ ไม่ใช่กำลังต่อสู้ เราเลือกปล่อยคันนั้นไป ไม่ใช่เพราะเราผิดหรือถูก แต่เพราะเรารักษาใจและชีวิตให้ปลอดภัย ฉากที่สองคืออีเมลตำหนิ เปิดอ่านแล้วเลือดขึ้นหน้า นิ้วจะพิมพ์โต้กลับทันที ลองพิมพ์ในโน้ตส่วนตัวก่อน ระบายให้หมด แต่ยังไม่กดส่ง ปล่อยให้ไฟหายร้อน แล้วค่อยอ่านใหม่ด้วยสายตาของคนภายนอก ตัดคำประชดออก เปลี่ยนเป็นถ้อยคำชี้แจงตรงไปตรงมา เพิ่มข้อเสนอแก้ไข ใช้คำขอบคุณที่จริงใจ แล้วค่อยส่งเมื่อใจเย็น ฉากที่สามคือคนในบ้านทำสิ่งเดิมซ้ำๆ ทั้งที่เราบอกแล้วหลายครั้ง ลองบอกตัวเองก่อนว่า ฉันเลือกครอบครัวมากกว่าความถูกต้องเฉพาะหน้า จากนั้นคุยในเวลาที่บรรยากาศดี ไม่ใช่ตอนกำลังเดือด ชวนอีกฝ่ายร่วมกันวางกติกาเล็กๆ ที่ทุกคนทำได้ แล้วขอบคุณเมื่อเขาขยับ แม้เพียงนิดเดียว ความเปลี่ยนแปลงยั่งยืนเกิดจากการเห็นคุณค่าซ้ำๆ ไม่ใช่การดุซ้ำๆ ความโกรธยังสอนเราเรื่องความจริงของโลกอย่างลึกซึ้ง เมื่อโกรธเรามักเชื่อว่าทุกอย่างต้องเป็นอย่างใจ แต่นั่นคือมายาของอัตตา โลกดำเนินไปตามเหตุปัจจัยไม่ได้หมุนรอบเรา การระลึกถึงธรรมชาติของไตรลักษณ์ช่วยได้มาก ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งเป็นทุกข์เมื่อยึด ทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราวางความเป็นเจ้าของลงทีละน้อย เราจะเห็นเหตุการณ์เป็นเพียงเหตุการณ์ เห็นคำพูดเป็นเพียงเสียงผ่านหู เห็นข้อความเป็นเพียงตัวอักษรบนจอ ไม่ใช่หอกที่ปักใจ ความโกรธยึดได้ยากขึ้น เพราะก้อนใจที่ให้มันเกาะเริ่มเล็กลง อีกบทเรียนที่ความโกรธมอบให้ คือการเห็นความเปราะบางของเราเอง หลายครั้งเราหัวเสียเพราะลึกๆ เรากลัว เรากลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวไม่สำคัญ กลัวถูกทิ้ง กลัวไม่เก่งพอ ความโกรธทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังอัตตา ป้องกันไม่ให้ใครเห็นแผล แต่ในความเป็นจริง เกราะที่แข็งเกินไปทำให้เราเป็นคนที่คนอยากหลีกห่าง การกล้าดูแผลในใจด้วยความกรุณาต่อตนเองจึงสำคัญ เมื่อเห็นความกลัว เรากอดตัวเองในใจ บอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ เราจะดูแลกัน เราไม่ต้องแข็งเพื่อเอาชนะโลกทั้งใบ เพราะความเข้มแข็งที่แท้ คือความอ่อนโยนที่ไม่ทอดทิ้งตัวเอง เพื่อไม่ให้ไฟโกรธลุกลาม เราสามารถฝึกสูตรสั้นๆสำหรับใจที่กำลังร้อน หนึ่ง คือหยุดหายใจ รู้กาย วิธีง่ายที่สุดคือ สาม สาม ห้า หายใจเข้าลึกนับ หนึ่งถึงสาม พักลมในอกนับ หนึ่งถึงสาม และผ่อนลมนานนับ หนึ่งถึงห้า ขณะทำรับรู้ความรู้สึกทางกาย เช่น ไหล่ กราม ท้อง สอง คือตั้งชื่ออารมณ์เบาๆ ว่า โกรธโกรธ ร้อนร้อน การตั้งชื่อช่วยให้สมองเปลี่ยนจากโหมดปะทะเป็นโหมดสังเกต สาม คือถามตนเองว่า ตอนนี้อะไรสำคัญกว่า เอาชนะหรือรักษาความสัมพันธ์และคุณค่าที่ฉันเชื่อ สี่ คือเลื่อนการตอบสนอง ถ้าเป็นข้อความให้ตั้งเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่อยตอบ ถ้าเป็นการสนทนาขอพักสั้นๆ ห้า นาที น้ำหนึ่งแก้ว และอีกไม่กี่ลมหายใจช่วยได้มาก ห้า คือเมื่อผ่านเหตุการณ์ไปแล้ว กลับมาทบทวนอย่างอ่อนโยน เราเรียนรู้อะไร ฉากไหนที่เราพลาด เราทำได้ดีตรงไหน เพื่อจะค่อยๆ กลายเป็นคนที่โกรธเป็น แต่ไม่โกรธเก่ง การเดินทางกับความโกรธ ไม่ใช่ภารกิจหนึ่งครั้งเสร็จ แต่เป็นวินัยเล็กๆ ที่ทำทุกวัน เหมือนรดน้ำต้นไม้ เราเริ่มเช้าด้วยสติสั้นๆ นั่งนิ่ง ห้า นาที ฟังลมหายใจ อ่านเมตตาภาวนาให้ตนเองและผู้อื่น ตั้งใจว่าจะพูดด้วยความกรุณา ต่อให้ต้องพูดเรื่องยากๆ เราจะไม่ใช้ถ้อยคำทำร้าย กลางวันให้มีระฆังสติส่วนตัว เช่น ทุกครั้งที่จับลูกบิดประตู ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงแจ้งเตือน ให้หายใจลึกหนึ่งครั้ง ช่วงค่ำก่อนนอน เขียนบันทึกสั้นๆ เล่าวันนี้ไฟโกรธเกิดเมื่อไหร่ เรารู้ทันได้แค่ไหน และเราขอบคุณตัวเองเรื่องอะไร การขอบคุณตัวเองไม่ใช่การหลงตัว แต่คือการเติมเชื้อไฟที่ดีให้ใจลุกเป็นแสงอ่อนๆ พอสำหรับวันพรุ่งนี้ ความโกรธยังเกี่ยวพันกับความยุติธรรม หลายครั้งเรารู้สึกโกรธเพราะเห็นสิ่งไม่ถูกต้องในสังคม ถ้าปล่อยให้โกรธนำ เราอาจกลายเป็นอีกแรงหนึ่งที่ผลักโลกให้แตกแยก แต่ถ้าให้สติและปัญญานำ เราจะรู้จักเปลี่ยนไฟโกรธเป็นไฟฉาย แทนที่จะด่าความมืด เราจุดไฟเล็กๆ ทำในสิ่งที่ทำได้ ร่วมมือกับผู้คนที่มีจิตใจสร้างสรรค์ พูดความจริงด้วยความเคารพ สร้างระบบที่ดีเล็กๆ ในพื้นที่ของเรา ความยุติธรรมที่ยั่งยืนไม่เกิดจากเสียงดังที่สุดเสมอไป หากเกิดจากความมั่นคงต่อคุณค่าที่ถูกต้อง แม้ในวันที่เงียบที่สุด อีกด้านหนึ่งของความโกรธคือความเศร้า หลายครั้งเราตะคอก เพราะแท้จริงเรากำลังเสียใจที่สิ่งที่รักไม่เป็นอย่างหวัง ถ้ากล้าหยุดสักครู่แล้วถามใจว่า ใต้ไฟนี้คืออะไร เราอาจพบเด็กน้อยในใจที่กำลังร้องไห้ เรายื่นมือไปกุม บอกเขาว่าเราเห็นแล้ว เราอยู่ตรงนี้ พาเขาหายใจด้วยกัน ความโกรธจะอ่อนแรงลง และเปลี่ยนเป็นพลังขับเคลื่อนที่สงบเย็นกว่า เราจะสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องทำร้ายใคร แม้กระทั่งตัวเอง ในทางศีล ความโกรธกระตุ้นให้เราอยากละเมิดง่ายกว่า ยามใจสงบ เมื่อใจร้อน เราเผลอพูดปดเพื่อเอาตัวรอด เผลอนินทาเพื่อหาพวก เผลอใช้คำหยาบเพื่อระบาย เมื่อเราตั้งศีลไว้เป็นเหมือนเราจับบนสะพานสูง เราจะไม่ตกง่าย แม้ลมจะแรง ศีลช่วยให้เราไม่ทำสิ่งที่ผิด ส่วนสมาธิช่วยให้เรามีความมั่นคง ไม่หวั่น และปัญญาช่วยให้เราเห็นว่าทำไมจึงไม่ควรทำ เมื่อทั้งสามทำงานร่วมกัน ความโกรธแม้จะมา ก็ไม่อาจพาเราออกนอกเส้นทางไกลนัก ผู้คนบางคนอาจเป็นกระจกสะท้อนบทเรียนเฉพาะทางสำหรับเรา เราโกรธคนประเภทเดียวกันซ้ำๆ เพราะเขาสัมผัสแผลเดิมที่เรายังไม่เยียวยา ถ้าเรามองเขาเป็นครู ความสัมพันธ์จะกลายเป็นห้องเรียน เขาทำให้เราเห็นจุดอ่อนที่มองไม่เห็นเอง ทำให้เราฝึกขอบเขต ฝึกการสื่อสาร ฝึกความอดทน ฝึกการวางใจในกระบวนการ ถ้าเขายังไม่เปลี่ยน แปลว่าเราได้พื้นที่ฝึกมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อทนทุกข์ไปเรื่อยๆ แต่เพื่อเติบโตอย่างมีศักดิ์ศรี และมีทางเลือกมากขึ้นเสมอ เราอาจเลือกถอยออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ด้วยความเมตตาต่อตนเอง นั่นก็เป็นปัญญาอย่างหนึ่ง อีกทักษะที่สำคัญคือการแยกข้อเท็จจริงออกจากเรื่องเล่า สมองเราชอบเติมช่องว่างโดยอัตโนมัติ เช่น เขาไม่ตอบแชทเรา แปลว่าเขาไม่แคร์ ทั้งที่ข้อเท็จจริงมีเพียงว่าข้อความยังไม่ได้รับการตอบ เมื่อเรารู้ทันการแต่งเรื่องของใจ ความโกรธจะไหลกลับสู่พื้นจริงมากขึ้น เราจะกล้าถามด้วยความสุภาพเช่น เห็นข้อความไหม มีอะไรพลาดไปหรือเปล่า แทนที่จะตัดสินเอง แล้วลงโทษทั้งเขาและเรา ความโกรธยังสอนเรื่องความรับผิดชอบภายใน เรามักโกรธเพราะหวังให้คนอื่นเปลี่ยนตามใจเรา แต่บางทีการเปลี่ยนที่ควรเริ่มก่อน คือการจัดระบบชีวิตให้เอื้อต่อความสงบ เรานอนพอหรือไม่ เรากินอาหารที่ทำให้กายหนักหรือเบา เราออกกำลังกายเพื่อระบายพลังส่วนเกินไหม เราพักจากจอเพื่อให้สมองหยุดรับการกระตุ้นถี่ๆหรือเปล่า ชีวิตที่วุ่นเกินไปทำให้ใจไวไฟเพียงปลายไม้ขีด การดูแลฐานนี้เหมือนชโลมเชื้อเพลิงให้ใสและสะอาด ถึงไฟจะมีก็ลุกแค่พออุ่น ไม่พอไหม้ เมื่อเผชิญความโกรธใหญ่ เช่น ความอยุติธรรมที่กระทบลึกในชีวิต เราอาจต้องพึ่งพากัลยาณมิตร นักบำบัด ผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือชุมชนที่ปลอดภัย เพราะบางไฟดับคนเดียวไม่ได้ การยอมรับว่าต้องการความช่วยเหลือ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าหาญที่วางอัตตาลง เราเปิดใจให้คนที่ไว้ใจได้อยู่ข้างๆ จับมือกันหาทางออก ในขณะที่ยังยึดมั่นในศีลธรรมและความจริง ท้ายที่สุด ความโกรธชวนให้เรามองลึกไปกว่าความถูกผิด แล้วพบ เสรีภาพภายในที่ไม่มีใครพรากได้ เมื่อรู้ทันว่าความโกรธเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว เราจะไม่เอาตัวเองไปเท่ากับมัน เราอาจยังพูดชัดเจน ยังยืนหยัด ยังแก้ไขสิ่งผิด แต่ทำด้วยใจที่ไม่ถูกไฟครอบงำ ใจที่เช่นนี้มีคุณภาพของความสงบเย็น เป็นเย็นที่ไม่เฉื่อยชา เป็นไฟที่ให้แสง ไม่ใช่ไฟที่แผ่เผา เราจึงกลายเป็นที่พักพิงเล็กๆ ให้คนรอบข้างได้หายใจลึกขึ้นอีกนิด ในวันที่โลกยังวุ่นวายเหมือนเดิม จงจำไว้ว่า ทุกครั้งที่ไฟลุก เรามีโอกาสให้แสง ทุกครั้งที่โกรธ เรามีโอกาสซื่อสัตย์กับตัวเอง ทุกครั้งที่รู้ทัน เรามีโอกาสเลือกลม หายใจ เหนือถ้อยคำ เลือกรักเหนือการเอาชนะ และเลือกความจริง เหนือเรื่องเล่าที่อารมณ์แต่งขึ้น เหมือนคนถือถ่านแดงๆอยู่ในมือ สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่เขวี้ยงใส่ใคร แต่ค่อยๆวางมันลง แล้วหันไปตักน้ำเย็นชโลมมือ น้ำเย็นคือสติ ความอ่อนโยนคือผ้าซับมือ ปัญญาคือแสงที่ทำให้เราเห็นว่าถ่านเมื่อไม่มีมือให้จับ เดี๋ยวมันดับเอง เมื่อเราฝึกบ่อยๆ ความโกรธจะยังมา แต่จะมาอย่างมีระยะห่าง เรามองเห็นมันมาก่อน ตั้งชื่อมันได้ หายใจอยู่กับมันได้ และเลือกการกระทำที่งดงามกว่าได้ เราอาจยังพูดคำเดิม แต่ด้วยน้ำเสียงที่ต่างออกไป เราอาจยังตัดสินใจเดิม แต่ด้วยเจตนาที่สะอาดกว่า เราอาจยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ด้วยหัวใจที่กว้างกว่าเดิมมาก การภาวนาจึงไม่ใช่ทำให้โลกไม่มีเรื่องให้โกรธ แต่ทำให้เรามีศิลปะในการอยู่กับไฟ และใช้ไฟเป็นแสงนำทาง แทนที่จะเป็นเปลวเผาผลาญ ถ้าวันนี้คุณกำลังโกรธใครสักคน ลองวางมือบนหัวใจ หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันปลอดภัย ฉันสงบ ฉันพอแล้วในขณะนี้ จากนั้นลองมองอีกฝ่ายด้วยสายตาที่เห็นความเป็นมนุษย์ เขาก็เคยเป็นเด็กที่อยากถูกรัก เขาก็เคยกลัว เขาก็เคยพลาดเหมือนเรา หากต้องตั้งขอบเขตก็ทำด้วยความเมตตา หากต้องจากก็จากด้วยความเคารพ หากต้องสู้ก็สู้ด้วยความไม่เกลียดชัง ให้ทุกการกระทำเป็นครู ให้ทุกไฟเป็นแสง ให้ทุกความโกรธเป็นการกลับบ้านของใจ หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตาม ธรรมะสุขใจไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น